กล่าวกันว่าอายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์ปัจจุบันอยู่ที่ 75 ปี เป็นไปได้หรือไม่ว่าเราจะสามารถยืดอายุขัยของมนุษย์ให้อยู่ถึง 100 ปีขึ้นไป โดยอาศัยความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ในการผลิตอาหารเสริม ยา หรือเครื่องมือที่ทันสมัย แต่แท้ที่จริงแล้ว ความก้าวหน้าของนวัตกรรม กลับพาเราห่างจากความเป็นธรรมชาติแบบดั้งเดิมโดยสิ้นเชิง ผลลัพธ์คือ โลกมีมลภาวะ สิ่งแวดล้อมเป็นพิษ ภัยธรรมชาติมากขึ้น ปัจจัยเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุให้เรามีอายุสั้นลง ปัจจุบันจึงเกิดการดำรงชีวิตแบบย้อนยุคของคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกกันว่า Green Life คือกลับคืนสู่วิถีธรรมชาติของผู้คนจากหลากหลายสาขาอาชีพ แต่มีหัวใจรักการดูแลสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน ผ่านรูปแบบที่เรามองเห็นได้ชัดเจนใน 3 มิติหรือ 3G ได้แก่ Green Mind Green Body และ Green World Green Mind จิตใจที่สดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวาผ่อนคลายเป็นสมาธิ Green Body การดูแลสุขภาพให้ดีด้วยการเลือกสรรอาหาร อากาศ ออกกำลังกาย และพักผ่อนถูกวิธี Green World การดูแลใส่ใจสภาพสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้เอื้อต่อการมีชีวิตที่เป็นสุข จิตใจเป็นสุข มีอายุขัยยืนยาวของเราและทุกคนในครอบครัว เช่น การคัดแยกขยะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การช่วยเหลือสังคม และการมีน้ำใจกับคนรอบข้าง เมื่อเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ส่งผลให้สุขภาพแข็งแรง และมีสุขภาพจิตใจดี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ย่อมส่งผลให้มีสุขภาพจิตดี พร้อมที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆสู่สังคม และดูแลสิ่งแวดล้อมรอบตัว สุขภาพจิตที่ดี ส่งผลให้สุขภาพแข็งแรง พร้อมที่สร้างสรรค์บรรยากาศดีๆ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อทุกคนบนโลก Green Mind Green Body และ Green World มีความเชื่อมโยงกันอย่างมหัศจรรย์ เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้และปฏิบัติไปพร้อมๆกัน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี สุขภาพที่แข็งแรง อายุขัยยืนยาว สิ่งแวดล้อมบริสุทธิ์ สังคมที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เริ่มต้นง่ายๆจากตัวเรา ครอบครัวของเรา ชุมชนเล็กๆ จนถึงระดับประเทศและทุกๆคนในโลก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ To Be Green นะคะ โดยวันนี้มีเก๋ธัญลักษณ์จิตภาวนากุลเป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีนะคะ เรามาในสถานที่ที่ชื่อว่า Clean Farm ค่ะ เป็นแหล่งปลูกผักที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากๆนะคะ วันนี้เราจะมาติดตามชมกันค่ะว่าที่นี่มีกระบวนการในการทำผักให้มีคุณภาพและอร่อยได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวสักครู่เราจะไปชมข้างในด้วยกันเลยนะคะ เชิญค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะ เก๋ก็ได้มาอยู่ที่ Clean Farm แห่งนี้พร้อมกับท่านอดีตเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ซึ่งปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งนายกสภาสถาบันอาชีวศึกษาเกษตรภาคกลาง ท่านวีรศักดิ์วงศ์สมบัติค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และเทพธิดาคู่กายคู่ใจนะคะ ก็คือคุณธนิดาขุนนานะคะ สวัสดีค่ะพี่เล็ก
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เก๋ก็อยากจะให้ท่านทั้งสองนะคะ ได้อธิบายความเป็นมาเป็นไปเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นฟาร์มปลูกผักคุณภาพสูงภายใต้ชื่อ Clean Farm ค่ะ ก็อยากจะขอเรียนเชิญพี่เล็กนะคะ ช่วยอธิบายก่อนนะคะ ในส่วนแรกนี้นะคะ
ดิฉันต้องขอเล่าย้อนนิดหนึ่งนะคะ คือเดิมนะคะอาชีพเดิมก็ทำบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะคะ ซึ่งงานก็ค่อนข้างจะหนักสำหรับผู้หญิง
ค่ะ
นั้นก็ทำในช่วงหนึ่งที่ป่วยแล้วก็ กว่าจะจับอะไรได้ว่าเป็นเพราะอะไรเนี่ยก็ใช้เวลานานนะคะ เกิดจากการสารพิษสะสมทานผักสดโดยที่ไม่ระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอป่วยเสร็จฉันก็เริ่มปลูกผักทานเองผักง่ายๆนะคะ ในกรุงเทพพอเริ่มอาการดีขึ้น
ค่ะ
ก็เริ่มมาดูว่าเอ๊ะเรามีที่ตรงไหนที่ใกล้กรุงเทพที่ไลฟ์สไตล์เราไม่ต้องเปลี่ยนมาก
ค่ะ
ก็มาได้ที่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มปลูกผักตอนนั้น คุณวีรศักดิ์ยังไม่เกษียณก็มีเพื่อนร่วมงาน มีลูกน้อง มีหลายๆท่านมาช่วยร่วมกันทำมาทำว่าน่าจะมีอีกหลายๆท่านที่ยังคิดว่าตัวเองป่วยแต่จริงๆไม่ได้ป่วย นะคะ อาจจะได้รับอะไรสารพิษต่างๆ มาจากผักสดผลไม้สดอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
โดยที่ตัวเองคาดไม่ถึงหรือไม่ได้ระมัดระวังนะคะ เป็นโรคเดียวกับดิฉันเนี่ยฉันก็เลยคิดว่า
ค่ะ
เอ๊ะ เราน่าจะทำอะไรให้สังคมบ้าง ที่เราคิดว่าเราพึงจะทำได้โดยที่พละกำลังของเรา ก็เลยเริ่มต้นมาทำ Clean Farm ค่ะ
แล้วผลตอบรับจากการที่ได้เริ่มต้นทำ Clean Farm เนี่ยเปลี่ยน
เปลี่ยน
ชีวิตของ
โอ้โห
พี่เล็กยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนมากเลยค่ะ เดิมเนี่ยเป็นคนที่วัตถุนิยมนะคะ เป็นมนุษย์วัตถุนิยมต้องขอโทษนะคะ แต่กว่าจะรู้สึกตัวเองได้ก็เนี่ยค่ะเริ่มป่วย พอตอนนี้ก็เริ่มรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติดีที่สุด
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ต้องอิงถึงคำสอนของพระองค์ท่านว่าอยู่อย่างพอเพียง แล้วก็ทำโดยที่พอเพียงของแต่ละท่านนะคะ ก็ต้องดูจุดพอเพียงเอาว่าเรามีกำลังแค่ไหน แล้วก็
ค่ะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์กับสังคมบ้าง กับผู้ที่ป่วย ผู้ที่ คิดว่าไม่มีตัวเองเนี่ยอาจจะสถานที่ไม่พร้อมในการปลูกผักหรืออะไรเราอาจจะเป็นคนทำแล้วก็ส่งไปให้ผู้บริโภคท่านนั้นๆได้ เท่าที่กำลังเราจะทำนะคะ แต่ว่าก็คงจะรับไม่ได้ทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะ
ค่ะแต่ขณะนี้เครือข่ายของการที่ได้นำผักไปสู่ผู้บริโภคนี่ก็กว้างขวางขึ้นมากพอสมควรแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนแรกก็ตั้งใจจะทำไม่เยอะ ก็คิดว่าจะกับคนป่วย
ค่ะ
แต่ตอนหลังๆก็ เหมือนกับได้กำลังใจจากผู้บริโภคอะค่ะ ท่านก็มาชมเราว่าเราอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะ
อืม
ต่อสู้ต่อไป
ค่ะ
เพราะว่ามาขอบคุณว่าอุตส่าห์ทำผักปลอดภัยให้พวกเขาทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม
บังเอิญเนี่ยผมไปทำงานภาคใต้อยู่นาน
อืมค่ะ
ก็เอ๊ะคนใต้นี่ชอบทานผักแต่ไม่ปลูกผักใบนะพวกผักกาดผักคะน้าก็ได้โจทย์มาว่าปลูกไม่ได้หรอกฝนมันชุกฝน 8แดด4ผมก็เก็บโจทย์นี้ไว้แล้วก็คิดอยู่นาน
ค่ะ
จนมา ว่าคุณเล็กมีปัญหาเกี่ยวกับบริโภคผัก
ค่ะ
ก็มาคุยกันก็บอกเอ๊ะก็ต้องปลูกผักแล้วนะครับก็ตัดสินใจเลยก็มาทำที่นี่ที่หนองแซง ก็มาเจอโจทย์ใหม่อีกนะฮะ
ค่ะ
ว่า ดินที่เนี่ยไม่เหมาะกับการปลูกผัก
อืม
นะเพราะว่าเขาทำนาได้แต่มันเป็นดินเหนียวจัดไงก็ไม่เหมาะ
ค่ะ
เลยผมมีโจทย์ใหญ่2ข้อนะฮะข้อแรกก็คือ เอ๊ะภาคใต้ไม่ปลูกผักก็คิดแวบมาว่าก็อย่าเอาฝนสิฝนมันชุกได้มาเรื่องแล้ว
ค่ะ อ่า
นะฮะก็มีหลังคาพลาสติกซะ
ค่ะ
ก็คิดว่าแก้ได้อันนั้นได้ไปโจทย์ดินไม่ระบายน้ำ
ค่ะ ดินค่ะ
ก็คิดแวบอีกมาเหมือนกัน ก็เอามันอยู่บนโต๊ะสิ
อืม
ก็เลยเป็นที่ไปที่มาเอาดินมาอยู่บ
ค่ะ
นแคร่ซะ
ค่ะ
เราเลยมี concept ของเราว่าปลูกผักไม่ต้องการฝน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ปลูกด้วยดิน
ค่ะ
บนแคร่ในโรงเรือนเพื่อจะให้ได้ผักคุณภาพสูง
ค่ะ
ก็คุยกันว่าเราคงจะต้องเผยแพร่ความรู้นี้แล้วก็อยากจะเป็นฟาร์มตัวอย่าง
ค่ะ มีคำคำหนึ่งที่ท่านวีรศักดิ์บอกไว้ว่าผักที่นี่ จะเป็นกระบวนการปลูกที่เรียกว่า
กับวิธีการปลูกแบบ
Precise ค่ะ
ปราณีตฮะ
ประณีตใช่ไหมคะ
ปราณีตคือปลูกอย่างเอาใจใส่นะ
เป็น
เหมือนเลี้ยงลูกอะค่ะ
อ๋อ precision ค่ะ
แล้วก็คิดใหม่ละว่าทำการเกษตรวันนี้เราจะบอกได้เลยนะ ว่าอยากมีรายได้เท่าไหร่ไม่ใช่ปลูกแล้วเที่ยวไปเร่ขายนะ
โอ้โห อันนี้เป็นความใฝ่ฝันของเกษตรกรไทยเลยนะคะเนี่ย
วันนี้ ครับ ครับวันนี้หมายถึงว่าผักเราเนี่ย1ตารางเมตรจะต้องทำเงินได้120 บาท150 บาทเราก็ต้องอัปเกรดขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นเรื่องของการเกษตรแม่นยำนะครับ
ทีนี้วันนี้มีผักสวยๆนะคะของ
คลีนฟาร์มค่ะ
Green Farm นะคะมาให้เราดูหลายชนิดเลยนะคะ
ค่ะอยากจะให้คุณเก๋ลองชิมนะคะคะน้าเห็ดหอมของเราเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะเด็กๆหรือหลายๆท่านที่มีความทรงจำกับคะน้าที่ไม่ดีอยากจะให้ลองทานคะน้าเราว่าคะน้าผักที่ปลอดภัยที่ไม่ได้ใช้ยาเคมีเนี่ยรสชาติเป็นยังไง
นะคะ ค่ะ อันนี้คือทานดิบๆเลย
ลองดูสิคะว่าจะคล้ายๆกับอะไรลองดูนะคะ
อ๋อปกติคะน้านี่ต้องเอาไปผัดใช่ไหมคะแต่วันนี้เราสามารถนำมาทานดิบๆได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ทานดิบได้เลยลองดูนะคะ
ไม่ขมนะคะ
ไม่ขมการันตีได้เลย
ไม่ขม
เดี๋ยวเราต้องลองพิสูจน์ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ลองดูนะคะ เป็นไงคะ มีความกรอบ
กรอบ
มีหวานนิดๆให้พี่พูดเลย
งั้นขอทานอีกชิ้นหนึ่งนะคะ
ค่ะค่ะ เป็นยังไงคะคุณเก๋
จริงๆแล้วมันใกล้เคียงมันแก้วแล้วนะคะเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
ค่ะมันกรอบใกล้เคียงมันแก้วเลยแต่ว่ารสชาติจะมีความเป็นผักอยู่ค่ะ
ที่อยากให้ เนี่ยนะคะลองสังเกตดู ค่ะ เนี่ยค่ะที่อยากให้คุณเก๋ชิมเนี่ยนะคะเพราะว่าจะได้รสชาติแล้วคุณเก๋ได้รู้ว่าเอ๊ะเราพูดนี่จริงไหมคือถ้าไม่ชิมก็ไม่ทราบใช่ไหมคะว่ารสยังไงเพราะไม่งั้นพี่ก็อาจจะโกหกหรือเปล่าเพราะนั้นก็เลยมีมาให้ชิมก่อนที่คุณเก๋จะไปเดินดูขบวนการผลิตทั้งหมดก็เลยอยากให้ชิมก่อนจะได้มีเขาเรียกว่ามีกำลังหรือมี
ค่ะ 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 ค่ะ
แรงจูงใจให้อยากเดินดู
ค่ะท่านผู้ชมคงอยากจะไปชมของจริงกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ บริเวณของการเริ่มต้น
เริ่มต้นของฟาร์มเลยนะฮะของการที่จะผัก
ค่ะ
ได้ผักเนี่ยอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลย
นี่คือวัสดุปลูก
นะวัสดุปลูกที่เราทำพิเศษสำหรับที่เฉพาะต้นกล้าเราก็เอาดินตรงนั้นนะใส่ถาดแล้วเราก็เอาเนี่ยปาด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะ
อ๋อให้เรียบเสมอกันหมดเลยนะคะ
ปาดให้เรียบนะฮะแต่ขั้นตอนที่ยากมากก็คือนี่แหละครับ
ค่ะ การนำเมล็ดมาเพาะใช่ไหมคะ
เนี่ย ต้องบอกว่าคุณเขลองได้ไหมเนี่ย
โห คุณเก๋ลองได้ไหมคะ
ว่า ต้องนี่นะเม็ดเนี่ย 1เม็ด 1 หลุม
1 เม็ด ต่อ 1 หลุม
แล้วก็ต้องกดลงไปให้พอดีถ้าลึกก็จะเน่า
โอ้โห
ถ้าตื้นก็จะไม่งอก แต่เม็ดมันเล็กไหมเนี่ยดูนะ
เล็กมากเลยนะคะ
นี่เนี่ยเป็นความชำนาญพิเศษเลยนะเนี่ย
ค่ะ
เพราะ
ใช้มือจับไม่ได้นะคะต้องใช
ไม่ได้ใช้ forceps เนี่ย
้ ปากคีบนี้นะคะดูสิคะดูโอ้โห
ฮะ
คีบทีละเม็ดนี่ยาก
เพราะนั้นมีความชำนาญมากคนทำ
ใกล้เคียงกับใช้ตะเกียบคีบไข่เลยนะคะเนี่ย
<laughs>
เก๋ลองดูสักหนึ่งหลุมได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ กดต้องกดลงไปหน่อย
ต้องกดลงไปนิดนึง
บอกว่าถ้าลึกไปจะเน่าถ้าตื้นไป้จะไม่งอก
โอ ค่ะหลังจากที่เมื่อกี้ได้นำเมล็ด
หยอด
หยอดแล้ว
ในหลุมมาแล้ว
นะคะทีนี้ถาดนั้นเมื่อเราหยอดเสร็จหมดเราก็จะเคลื่อนย้ายใช่ไหมคะ
ครับครับ
นำมาไว้ใน
เคลื่อนย้ายมานี่แหละครับเนี่ยโรงเนี่ยนะฮะ
อ๋อโรงเรือนนี้นะคะ
เนี่ยโรงเรือนเนี่ยสำคัญเลยนะครับสำหรับฟาร์มนี้คือเป็นหัวใจสำคัญว่า
ค่ะ
เมล็ดที่เราหยอดใส่ถาดไปแล้วเราจะมาเลี้ยงอยู่ที่เนี่ย
ค่ะ
ประมาณ2สัปดาห์หรือ2สัปดาห์กว่าๆถึงจะพร้อมที่จะย้ายไปปลูกในโรงใหญ่
ค่ะ ค่ะอันนี้ออกจากโรงเรียนอนุบาลเราก็กำลังจะเข้าสู่
ครับ ครับโรงเรียน
โรงเรียนประถม
มัธยม <laughs>
มัธยม แล้วตรงนี้เราก็มาถึงเรียกว่าจุดเริ่มต้นหรือยังคะของการที่เราจะปลูกผักอะค่ะ
อ๋อยัง ก็หมายถึงเริ่มต้นสำหรับลงปลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราเตรียมจะเอาต้นกล้ามาลงที่โรงใหญ่อันนี้ก็เป็นการเตรียมดินนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะเราก็มาถึงหน้ากระบะ ดินแล้วนะคะ
ครับเนี่ยที่เราเรียกว่าปลูกด้วยดินบนแคร่นะฮะเนี่ยครับ
ค่ะ อ๋อ
นี่นะครับ เนี่ยเราจะ
คือยกสูง
ยกสูงขึ้นมา
ค่ะ
ก็หลายคนถามว่าเอาความสูงแค่ไหนล่ะ
ค่ะ
ก็บอกเอาความสูงระดับเอวของพนักงานส่วนใหญ่เราเนี่ย
อ๋อ
ทำไมต้องระดับเอวอ่ะ ก็จะได้ทำงานสะดวกไงแล้วก็เหมาะสำหรับเกษตรกรรุ่น 60 up แบบผมอ่ะ <laughs> นะฮะก็คือไม่ต้องก้มไงฮะอย่างเงี้ยโอ้โหปวดหลังนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยพนักงานเราก็ชอบผมเองก็ชอบนะครับไม่ปวดหลังนะ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองเนี่ยเกิด ventilation นะฮะเกิดการระบายอากาศเนี่ยข้างล่างเนี่ยเพราะนั้นในโรงเรือนเห็นไหมเราจะไม่รู้สึกไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ค่ะอ๋อค่ะ ค่ะ
โรงเรือนเราเนี่ยระบายความร้อนมันจะลอยตัวขึ้นข้างบนแล้วก็ออกข้างนอกขณะเดียวกันอากาศก็พัดผ่านใต้มันนี้ด้วยก็ทำให้เย็น
ค่ะ อ๋อดีจังเลย
นะ แล้วก็หนีโรคในดินไง
ค่ะ
โอ้ถ้าเราปลูกกับดินดูสิฮะดินข้างล่างเนี่ยเราคงควบคุม
อ๋อ โอ้โฮ
พวกโรคศัตรูพืชยาก
เขียวไปหมดเลยนะคะไม่ทราบว่า
แต่อยู่ข้างบนเนี่ยเรา
อะไรบ้างค่ะ
ต้องบอกว่าน้อยมากนะน้อยมาก
อืม เรียกว่าทะนุถนอมกันทุกๆขั้นตอนเลยนะคะเนี่ย
เรา ให้ความสำคัญทุกขั้นตอนจริงๆครับ
ค่ะ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นผักกาดนะครับ
ค่ะ
นะที่ผมบอกว่า
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อันนี้ก็ประมาณสัปดาห์หนึ่งไม่ถึงเนี่ยนะครับก็
อืมค่ะ แต่ต้องใช้เวลาสักประมาณ
อันนี้ 45 วันฮะผักตระกูลเนี่ยนะฮะ
45 วันอืม ค่ะ
ก็แต่ที่ผมบอกว่า3 วันเนี่ยไม่ถึงอยู่ที่นี่นะเขาอยู่ในโรงเพาะเขาเนี่ยแล้วประมาณ15 วันนะครับ
ค่ะอ๋อ
ก็ เดี๋ยวอีกไม่เท่าไหร่นะรวมแล้วไม่เกิน45 วันก็ได้รับประทานละนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้แปลงแบบสาธิต
ครับ แปลงสาธิตครับ
แบบบ้านๆเรานะคะว่าเราใช้วัสดุที่มีเหลือใช้
ครับครับ ครับได้
ภาชนะแตกๆหักๆกะละมงกะละมังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ อ๋อ เดี๋ยวนี้กระมังพลาสติกก็เยอะนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเอามาปลูกผักก็ได้นะครับนี่ครับ
เออค่ะใช่ โอ้สบายเลยนะคะ
ครับ
อ๋อเราก็เห็นใบคะน้าใหญ่ๆน่าทาน
ครับแล้วเราเห็นต้นไหมฮะ
มี ค่ะ
ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเห็นไหม
โอ้โฮ ใหญ่มากเลยนะคะท่านผู้ชมรู้สึกว่าที่นี่จะเป็นต้นคะน้ายักษ์ไปแล้วนะคะ
อันนี้เป็นคะน้าพันธุ์ที่เราจะกินต้นมัน
อ๋อ
นะฮะ เรามีทั้งกินใบกินต้นนะอันนี้เขาเรียกคะน้าเห็ดหอม
เป็นต้น บางคนบอกว่าผักต้องมีรูนิดนึงเวลาทานจะได้มั่นใจว่าอันนี้เนี่ยเป็นผักปลอดสารเพราะว่าแมลงได้กินได้แสดงว่าคนเนี่ยสามารถกินได้อย่างปลอดภัยอันนี้ถูกต้องไหมคะ
อ๋อ โอ้ โอ้เข้าใจผิดนะ
อ๋อค่ะ
<laughs> เพราะว่าไอ้แมลงนี้ก็ไม่ใช่มีประโยชน์นะไม่ใช่เป็นตัวเทสเราว่าไม่มีสารเคมีนะแต่เราอาจจะเป็นโรคหรือเสียชีวิตได้จากขามันนะขามันมีขนเยอะเห็นไหมมันไปเกาะอะไรมาไม่รู้แล้วก็มากิน
อ๋อ จาก อ๋อ ค่ะ มีเชื้อโรคมากับแมลง
มีเชื้อโรคติดมา พวกโดยเฉพาะพวกอีโคไลโรคบิดโรคพยาธิเพราะฉะนั้นถ้าจะกินผักดิบนะต้องล้างแล้วล้างอีกว่าวิธีล้างต้องน้ำไหลด้วยนะ
อ๋อ ค่ะ อืม
เราถึงจะทานได้อย่างมั่นใจอย่าไปนึกว่าแมลงกินได้คนกินได้ท่านจะไม่ตายเพราะสารเคมีหรอกแต่จะตายเพราะโรค
ค่ะ
อีโคไลต่างๆที่มากับแมลง
ที่มากับแมลง ค่ะ แล้วเรามาอยู่ที่หน้าต้นอะไรกันคะ
โอ้ยนี่ต้นลางจืดนะฮะ
ค่ะ
ที่เราปลูกไว้เนี่ย เรามีวัตถุประสงค์เป็นเขาเรียกวินเบรก
ค่ะ
กำแพงป้องกันลมไง
อ๋อ
เพราะเราลดความเร็วของลมแล้วก็เป็นกำแพงป้องกันแมลง
ค่ะ
แมลงก็มาตกกันอยู่ที่นี่โดยเฉพาะรอบๆฟาร์มเราจะมีวินเบรก
อืม ค่ะ
ซึ่งทำได้หลายอย่างต้นกล้วยต้น ลางจืดก็ได้อะไรก็ได้อันนี้จะช่วยได้เยอะ
ค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงแหล่งน้ำนะคะซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการปลูกพืชนะคะที่นี่เรามีวิธีบริหารจัดการน้ำยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ อ๋อ ที่นี่เราเนี่ย <clears throat> เราโชคดีหน่อยนะครับเราได้เตรียมความพร้อมนะครับคือเราจะมีคูคลองรับน้ำจากน้ำชลประทานและขณะเดียวกันเรามีบ่อสต๊อกน้ำของเรานะครับเพราะเราคาดการไว้ว่า
อ๋อ ค่ะ
ปัญหาอุปสรรคในอนาคตมันคงอาจจะเกิดเพราะนั้นที่
อื ม
Clean Farm นี้เตรียมพร้อมเรื่องนี้เพราะนั้นที่ว่าภัยแล้งอะไรของเราไม่มีปัญหา
ค่ะ โอ้โฮ
นะครับ และที่สำคัญเนี่ยก็อยาก บอกว่า ผักเนี่ยก็เป็นการ ลดอะไรนะความต้องการน้ำ ชนิดหนึ่งนะถ้าเราปลูกข้าวเนี่ยมันใช้น้ำเยอะนะ
อ๋อใช่ค่ะ
แต่พอเรามาปลูกผักเนี่ยเราใช้น้ำน้อยมากนะครับ
น้อยมาก
แล้วเราก็มีบ่อสต๊อกน้ำของเราเอง
ค่ะ
ก็ไม่เป็นกังวลเกี่ยวกับว่าจะแล้งไม่แล้งนะครับ
อ๋อค่ะ แล้วการผันน้ำเข้าไปในที่นี่เราก็จะใช้เป็นปั๊ม
ครับ ครับ ครับ
น้ำ
คือ <coughs> เราจะมีที่เราพูดกันเรื่อง windbreak อ่ะ
ค่ะ
เราก็จะมีคลองอยู่ข้าง
รอบๆอ๋อ
boundary ของเรา เขตแดนของเราหมด
ขุดเองเลยใช่ไหมคะ
ขุดเองเลย
ค่ะ
นะที่จะรับต่อน้ำชลประทานแต่ขณะเดียวกันวันนี้เราไม่งอละ <laughs> เพราะว่าปริมาณคลองเราเยอะปริมาณบ่อเราเยอะ
อืม
เราก็จะอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง
คือเรามีน้ำของเราเองโดยที่ไม่ต้องอาศัยน้ำจากชลประทาน
ของน้ำของเราเอง ไม่ต้องอาศัยละครับครับครับอันนี้สำคัญครับ
อืมค่ะ แล้วเราจะมาดูอะไรกันคะตรงนี้
เอาดูกองสำคัญแล้วครับ
ค่ะ
<laughs> ก็อันนี้แหละครับ ก็คือกองทำปุ๋ยของเราเรา ดินที่เนี่ยเราเป็นดินเหนียวจัดนะครับเพราะฉะนั้นกองนี้ก็จะมีอะไรขุยมะพร้าวแกบดำนะครับผสมกับหน้าดินของเราที่ว่ามันเหนียวจัด
ค่ะ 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 ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังใส่อะไรใส่ขี้วัวเข้าไปและที่สำคัญเราใส่เศษผักของเราเองเข้าไปนะ
อ๋อ อืม อันนี้คือกองปุ๋ย
กองทำปุ๋ย
โอ้น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ
ครับครับ
ไม่มีแมงวันเลยนะคะ
ครับ อันเนี้ยเรา ที่เนี่ยเราต้องมีหลังคาไงให้เรียกว่าเราให้ความชื้นพอดีนะแล้วเรายังมีพวกเชื้อไตโคเดอร์มา
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่เป็นจุลินทรีย์ตัวดีช่วยมาย่อยสลายนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเห็นไหมเราต้องให้ลมมันโกรกได้นะแล้วต้องมีหลังคา
อืม ค่ะ
แล้วกลิ่นมันก็จะไม่มีนะน้อยลง
โอ้จริงๆเลยค่ะไม่รู้เลยนะคะเนี่ยว่าอยู่กับกองขี้วัว
แล้ว ครับ ครับขี้วัวฮะ
ค่ะแล้วก็เศษผักอีกมากมายเลยนะคะ
ครับ ครับ แล้วเราก็จะกลับบ่อยเราใช้รถแทรกเตอร์เรากลับบ่อย
กลับอ๋อ อ๋อใช้รถ
ฮะก
ในการกลับ
ลับนะฮะ
นานไหมคะกว่าจะได้ปุ๋ยไปใช้งานนะคะ
ก็ ประมาณนะครับก็ครั้งหนึ่งก็ประมาณเกือบ2 เดือนนะฮะ
2 เดือน
เราก็ต้องทำหลายๆกองนะสลับกันไปครับ
อืมสลับกันใช้
ครับสลับกันครับ
นะคะแล้วปุ๋ยอย่างนี้นี่สามารถใช้กับพื้นที่ หรือว่าปริมาณแปลงผักเนี่ยค่ะ
คือ ก็
อัตราส่วนเป็นยังไงบ้างคะ
อัตราส่วนเนี่ยเราพอดีของเรามันเป็นแคร่นะ
ค่ะ
มันเป็นตารางเมตรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราคำนวณง่ายนะฮะอาจจะแบบครึ่งกิโล1กิโลต่อ1ตารางเมตรที่เราใช้
ค่ะ ตอน ตารางเมตร ค่ะ
นะ อันนี้ก็
อ๋อ
ต้องดูความอุดมสมบูรณ์อีกทีหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ ก็เรียกว่าเศษผักทั้งหมดที่เหลือจากการที่เราตัดผักขายแล้วเราก็เอาทั้งหมดนี้มาทำเป็นปุ๋ยได้
ครับ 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 ก็พอดีฟาร์มนี้เราก็มีแนวคิดของเราว่าเรามีผัก
ค่ะ
เราก็ เศษผักก็ไปเลี้ยงปลา
ค่ะ
เศษผักอีกระดับก็ไปเลี้ยงเป็ด
ค่ะ
เศษผักอีกอันก็มาทำปุ๋ยนี่แหละครับเพราะฉะนั้นก็จะมี
อ๋อ
concept ของเราว่า ผัก
ผัก
ปลาเป็ด
ปลาเป็ด
ปุ๋ยเพราะฉะนั้นใช้ประโยชน์ได้หมดครับใช้ประโยชน์ได้หมดครับ
ปุ๋ยอ๋อ เยี่ยมมากเลยค่ะ ค่ะแล้วเก๋ก็มาอยู่ตรงนี้นะคะกับพี่เล็กอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่เล็กคะเรามาถึงกระบวนการเรียกว่าจะสุดท้ายแล้วนะคะก่อนที่จะนำผักเนี่ยไปแพ็คจำหน่ายแต่เราเห็นมีผักมากมาย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เศษผักค่ะ
ค่ะตรงนี้ใช้ประโยชน์อะไรนะคะพี่
อ๋อส่วนผักที่เราไม่ได้ใช้ที่จะไม่ได้เอาไปให้ผู้บริโภคเนี่ยเศษผักที่เหลือเราก็หมุนเวียนไปเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดนะคะ
ค่ะ
แล้วเหลือจากเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเราก็ไปหมักเป็นปุ๋ยหมุนเวียนออกมาใช้เพื่อใช้ทุกอย่างให้เกิดประโยชน์ให้หมด
อ๋อ ค่ะ ค่ะเป็ดที่นี่นี่โชคดีมากเลยนะคะได้ทานผักดีๆค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็ดิฉันก็จะพาเข้าไปดูขบวนการตัดแต่ง
ค่ะ
ล้างทำความสะอาดก่อนจะเข้า packing ก่อนจะถึงผู้บริโภคอะนะคะเดี๋ยวก็จะเชิญคุณเก๋เข้าไปชมนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อได้เลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปกันทางนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะเชิญเลยค่ะ นี่นะคะคุณเก๋เราก็จะตัดผักมาเสร็จนะคะจากแปลงมาถึงมาขบวนการตรงนี้นะคะเด็กเราก็จะตัดแต่งออกไปก่อนไอ้ที่แก่เอยอะไรเอยที่ไม่อร่อยหรือไม่สะอาดเนี้ยเราก็จะตัดทิ้งไปก่อนขั้นตอนแล้วถึงจะมาล้างทีนี้กระบวนการล้างเนี่ยเราก็ประมาณ5น้ำกว่าจะออกไป
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ อือหือ
ค่ะ
ใช้น้ำอะไรคะตรงนี้
ใช้น้ำกรองค่ะอยู่ด้านหลังค่ะค่ะผ่านกระบวนการกรองมาก่อนค่ะ
อ๋อ ต้องมีน้ำยาหรือว่าอะไรใช่ไหมคะล้างน้ำเปล่าที่สะอาด
ไม่ ค่ะ ค่ะน้ำเปล่าสะอาดค่ะแล้วก็ผสมมีน้ำแข็งมีอะไรนิดหน่อยถ้าคุณเก๋สัมผัสดูก็จะเกิดความเย็นซึ่งจะรักษาเอนไซม์พวกนี้ไว้ให้กรอบอยู่เหมือนเดิมค่ะ
กรองแล้ว ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้โห อืม อ๋อค่ะ โอ้โห สดชื่นตลอดกระบวนการจริงๆนะคะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวพอจากกระบวนการนี้เสร็จเราก็จะไปที่ห้อง
ค่ะ อ๋อแล้วก็เมื่อ เสร็จแล้ว
packing
ค่ะ
ที่หลังจากที่สะอาดเสร็จแล้วก็จะไปแพ็คในโน้นเพื่อจะเข้าห้องเย็น
อืมค่ะอันนี้เห็นกระบวนการล้างแล้วก็ต้องมาผึ่งใช่ไหมคะแล้วก็อ๋อบรรจุถุง
ค่ะ ใช่ค่ะมาผึ่งก่อนค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็มาถึงกระบวนการ จะแพ็คกันแล้วอันนี้แล้วนี่ผักอะไรคะพี่คะ
ค่ะ อันนี้ก็บล็อกชอยอะค่ะ
อ๋อบล็อกชอยนี่คือเป็น
ค่ะ ถ้าเราเรียกภาษาไทยน่าจะเป็นข่าวปลี
อ๋อเขาเรียกขาวปลี
ค่ะค่ะเป็นผักที่ใช้สำหรับผัดน้ำมันหอยอะค่ะ
อ๋อโอเค ค่ะ
ค่ะ
ดูแล้วเหลือแต่ต้นอ่อน
จะกรอบ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ประมาณ ถ้าเปรียบเทียบ100%เนี่ยนะคะเราก็จะตัดออกไปประมาณ60%ที่เหลืออยู่ 40%ก็คือจะเหลือแค่อย่างเงี้ยค่ะเหลืออ่อนๆละเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริโภคไม่ต้องห่วงเลยนะคะไปผัดยังไงก็อร่อยเพราะว่ามันไม่มีความแก่ไม่มีเสี้ยนไม่มีอะไรแล้วอะนะคะ
ๆค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้โห อืม อืม ดูจากการแพ็คแล้วนี่น้องๆทุกคนจะต้องมีถุงมือแล้วก็ใส่หมวกโอ้โห
ค่ะใส่หมวกเพราะว่า
เรียกว่า
กันผม
ดูแล ความสะอาดในทุกขั้นตอนจริงๆเลย
ร่วงลงไปค่ะค่ะ ถึงชื่อ Clean Farm ไงคะ
ค่ะสมชื่อ Clean Farm มากๆเลยนะคะ
<laughs> ค่ะพอชั่งเสร็จก็จะใส่ถุงค่ะ
ค่ะ
ในตัวดิฉันไม่ได้ใส่มือนะคะสาธิต
อันนี้โชว์อันนี้โชว์นะคะ
โช ว์ ค่ะแต่ถ้าเด็กๆทำก็จะต้องใส่ถุงมือนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อนอกจากที่จะขาย จำหน่ายผักสดนะเป็นต้นๆแล้วนะยังเห็นมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่น่าสนใจของ
ค่ะ
Clean Farm อีกนะคะ
อ๋อค่ะก็จะมีเป็นสลัดสำเร็จสำหรับผู้บริโภคที่
อ๋ออันนี้เป็น ค่ะอ๋อ มิกซ์สลัด
ไม่มีเวลาเช่นทานที่ออฟฟิศหรือทานที่คอนโดอยู่คอนโดใช่ไหมคะหรือบ้านที่ไม่มีแม่บ้านตัวนี้เราล้างแล้วก็แช่ด่างทับทิมเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แพคเกจจิ้งตัวนี้ก็จะพร้อมน้ำสลัดอยู่ในนี้เลย
อ๋อโอ้โหน้ำสลัดก็มีมากมายหลายสูตรเลยนะคะเนี่ยน่าทานทุกอันเลย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นแพคเกจจิ้งก็จะรวมกันอยู่ในตัวนี้ซึ่งเวลาเขาแพ็คเขาก็จะใส่ไว้ด้วยกันค่ะพร้อมรับประทานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีมะเขือเทศ
ค่ะ
มะเขือเทศของเราเนี่ย ปีหนึ่งเราทำได้แค่ครั้งเดียว
อ๋อ
หน้าหนาวเท่านั้น
ทำไมล่ะคะ
โอ้โหแมลงชอบมากเลยค่ะ
อ๋อ
จุดเด่นของเรานะก็คือเราไม่ใช้เคมีอยู่แล้วค่ะไม่ใช้ยาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงทำได้แค่ปีละรอบคือรอบช่วงที่หน้าหนาวที่เราสามารถคุมแมลงได้ง่ายเพราะด้วยอากาศช่วยพออากาศช่วยเนี่ยต้นพืชเขาเจริญเติบโตได้เร็วมันหนีได้เร็วพอหนีเราก็จังหวะเราเก็บเราก็รีบเก็บออกมา
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ อื
ค่ะ
ม
ลองดูนะคะ
งั้นต้องลองดูนะคะต้องปิดขั้วออกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อือหือ
เป็นไงคะ
กรอบนะคะแล้วก็หวานอร่อยมากเลยนะคะ เรียนตามตรงปกติเป็นคนไม่ชอบทานมะเขือเทศ แต่วันนี้ได้ลิ้มชิมรสของ Clean Farm แล้วบอกได้เลยว่าอร่อยค่ะ เชิญเลยค่ะพี่วี
ครับครับครับเชิญนะครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็คงจะ
ครับ
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเพราะว่าเวลานะคะหมดลงแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามอยากให้พี่เล็กนะคะช่วยทิ้งท้ายรายการนะคะถึงท่านผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ถ้าอยากจะ รักสุขภาพตัวเองนะคะ ลองดูนะคะลองทานผักผักเนี่ยเป็นอาหารและยานะคะแต่ขอให้ไปดูกระบวนการผลิตเขานิดหนึ่งว่าปลอดภัยจริงไหมอย่างที่เขาโฆษณาจริงหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นฉันขอฝากไว้ด้วยและของ Clean Farm นะคะเบอร์โทรนะคะ 0875090888 นะคะเชิญนะคะยินดีนะคะ
ค่ะ ค่ะก็หวังว่านะคะเราคงจะได้มีโอกาสนะคะได้รับประทานนะคะอาหารที่ดีแล้วก็ผักนะคะซึ่งมีคุณภาพอย่างนี้นะต่อไปนานๆแล้วก็อยากจะมีโอกาสได้มาเยี่ยมชมที่ Clean Farm แล้วก็ได้มาทานผักนะคะอร่อยๆแบบนี้อีกนะคะ
ค่ะค่ะค่ะยินดีค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านวีรศักดิ์นะคะแล้วก็พี่เล็กนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะ
เป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับการให้ความรู้สาระที่เป็นประโยชน์นะคะกับท่านผู้ชมในวันนี้ค่ะแล้วสำหรับรายการ To Be Green ในวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
คือเงินบางครั้งก็ซื้ออะไรไม่ได้ทั้งหมดนะคะจริงๆแล้วเราควรจะอยู่กับปัจจุบันกับความเป็นไปได้โดยเฉพาะกับธรรมชาติหรือ การบริโภคที่ถูกต้อง